เอาละครับขอการสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เจ็ดท่านครับวันนี้ผมมีสิบจะมาเล่นเกม Pokemon Light Platinum part ที่ 6 นะครับเดี๋ยวนะ ไอ้สัตว์กูอะไรจะเข้าไปทีม เฮ้ไอ้บัตยิม is the leader อ๋อ เออพูดอย่างนี้ยิม leader มาอยู่ไงเลย ที่เนี่ย ไอ้สัตว์ทีมสตรีม แท็กไป อีกแท็กเนาะ อีกแท็ก อีกแท็ก 12เดี๋ยวผมว่าเอา EP แชร์ติดให้เลยดีกว่าเนาะ มา ตีกับโปเกมอนที่เลเวลน้อยที่สุด กีฟเนาะ น้อยที่สุดก็คือ ไปเขียกับลาปาสเนาะผมให้ จิโกริตาติดแทน เพราะมันเลเวลน้อยมันเป็นสตาร์เตอร์เก็บเวลง่ายกว่า วิแท็ก แต่ที่สุดแล้วเลเวลไม่ค่อยขึ้นเลยอะ ผมคิดว่าเลิกติดดีกว่า ลองใส่นะ ไปเลยไอ้ดอนไปลุย มา อยากเก็บเวลกับลักกี้อ่ะ แบบว่าลักกี้ที่มันได้พีเป็นพันสองพันอ่ะ อ้าวไอ้สัตว์ท้าสู้แล้วนี่หว่ามาตบแม่งเลย ลุยแม่งเลยวอลเกิลนั้นเหรอกู72กับ42 42แล้วเหรอไป ไป ไป เอาละทีมสตรีมนะหัวหน้าครับเดินกลับไปอย่างเป็นแถวเลยนะ ไอ้สัสเอาละครับต่อไปเราก็จะต้องไปตามหัว หน้ายิมกลับยิมนะครับมาซึ่งหัวหน้ายิมครับจะอยู่ในนี้ครับ ซึ่งมันจะต้อง นี่ก็เรามาขุดหาฟอสซิลนะครับ ซึ่งมันจับไม่ได้ ภาคนี้ครับก็ต้องเจอท่าไฟบีตอนเลเวล80ครับ ซึ่งไม่รู้จุดมั้ง80มั้ง กระเป๋าเต็มอีก เดี๋ยวมาเก็บ กระเป๋าเต็ม เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บเนาะ ซูแบท ซูแบทนะครับจะพัฒนาเป็นโคแบทก็ต่อเมื่อติดไอเทมนี่มันเป็นลูกบอลที่จะเพิ่มความสนุกเมื่อเราวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆครับแล้วอัพเวลให้มันทีหนึ่งอ่ะ ผมในภาคไก่อานะครับผม กำลังจะสอนหาวิธีการทำให้ร่างโคแบทอยู่เลยนะครับแต่ว่า ยังไม่ว่างสอนนะF10 ลบดึกไม่ต้องเก็บเลย กูทิ้งอะไรดีวะ นี่ potion <laughs> candy ไม่ต้อง พิเศษ โอเคไหม F10 ลบเก็บมา easy มานี่ เมื่อกูลดเลือดนะกูใช้ที่ยาใช้เลือดนี่แหละ ในการลดช่องเก็บของ ผมอยากเล่นแบบว่าฉบับตั้งชื่อนะผมจะตั้งชื่อไอ้เรื่องเนี่ย ว่าอะไรดีวะ เดี๋ยวค่อยคิดทีหลัง ภาคไลแพทินัมครับมีแรนดอมไมเซอร์ด้วยนะ อะไรอะ สโมกบอล <laughs> มกบอลมกบอลบอลไม่ต้องมั้ง ฟอสซิล อะไรมันต้องมีฟอสซิลอ่ะผมจำได้ว่ามันต้องมีคนหาฟอสซิลด้วย ประเด้ง หลบโอ้ยไม่ทันถึงทะลุผ่านกล่องมาเลย มา Flamethrower ไป Flamethrower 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 จุด Nest Ball Nest Ball ได้อยู่ อันนี้ร่างแรกของบอสกาดูบอส น่าจะเป็นบอสกาดูล่ามั้ง ที่ว่าร่างแรกของฮากาเนลนะฮากาเนลมีร่างเมกาเหมือนกัน อันนี้ก็มีร่างเมกาครับ คูดินไว้ร่างสามัญอะ อย่างพีหมด เห็นได้บนในทางสู้เหรอ ผมไม่รู้ทางนะ อย่างนี้อย่างนี้เอาไปใส่ puzzle อ๋อผ่าน puzzle ไม่ได้ละ โอเคอันนี้น่าจะให้ puzzle ไม่ให้เลย ต้นไฟ ลาวาเซิร์ฟ ลาวาเซิร์ฟนี่ตายตายตาย ไอเทมแม็กรี แม็กรีไว้ ของโคตรจำเป็นตรง แม็กรีไว้ทิ้งทิ้งทิ้ง เห็นไหมเห็นไหม คิดก่อนคิดก่อน คิดที่แชร์ไม่ต้องคิด อันนี้นี่พอคิด ให้ สบาย แล้วก็แฟงให้ไฟคิลาส เดี๋ยว เชอร์โซ อันนี้ใช้นะครับ แล้วก็ครับที่สลับครับ เดี๋ยวได้แล้วแม็กรีไว้ โคตรจำเป็นนะแม็กรีไว้ แล้วปัจจุบันของผมเต็มแล้ว ภาคนี้เป็นภาคแรกเลยนะที่ของผมเต็มอ่ะ ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยเก็บของตามเกมไง ของก็จะไม่ค่อยเต็มกระเป๋าอ่ะก็เฮ้ยสบายสบายเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ ของไม่ค่อยเต็ม ไม่เหมือนภาคนี้ไอสัตว์เต็มแล้วอ่ะ มันไม่ถึงยิมห้าเต็มแล้วอ่ะ เข้าใจความเหน็ดเหนื่อยของคนที่เขาเก็บไอเทมทั้งเกมละ นี่เห็นไหมยังไง นี่ไง นี่ครับเขาก็จะขุดฟอสซิลครับได้ฟอสซิลมาครับ ก็จะกลับไปที่ยิมนะแล้วให้เรากลับไปที่ยิมเหมือนกันนะครับไปเจอการใช้ F10 ที่เราเก็บมาครับ ง่าย easy เดี๋ยวฮิวก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไป ตบยิมกันเลย แล้วตบยิม ตบยิมตบยิม โอเคมาแน่ ผมไอท่านผู้ชมครับไออันที่มันเป็นหลุมนี้ หลุมอันนี้มันจะร่วงลงไปด้านล่างครับแล้วเราจะต้องสู้เทรนเนอร์คนอื่นครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าโดนมันนะครับ พยายามขับทางต้นนี้กดเป็นเอง เฮ้ย นี่ครับเป็น power ไปเลย แบบว่า easy easy มันธาตุน้ำดินนี่หว่าไอ้พวกนี้มันนี่มันยิมดินนี่หว่า เออว่ะ มันมีบังคับให้คุณต้องสู้อะ Explosion ไปตายไปก็ได้ดี รีแท็กไปทีเดียวตาย อันนี้กับรีแท็กทีเดียวตาย อันนี้กับรีแท็กทีเดียวตาย76โนไซดอนลาวาเซิร์ฟทีเดียวตาย คุยแท็กทีเดียวตาย ไซดอนเหมือนเป็นตัววันฮีเคโออ่ะนี่แหละตัวนี้แหละลำบากแล้วมา MO คุยแท็กทีเดียวตาย คุยแท็กทีเดียวตาย คุยแท็กไม่รู้สิว่ากี่ทีตาย สองทีตายเนาะ ก็สามทีตายต่างหากเว้ย มันติดใช้แบนนี่หว่าไอ้สัส มั้ง เขียนใส่ทั้งใช้แบนตาย Flamethrower เวลา Flamethrower เดี๋ยวละ มา TM 26ฮะ 26ก็ เควก เควกเนาะไอ้ดอนเหรียญเนาะ ท่าซันนี่เดย์เลย ความจริงแล้วท่าเนี่ย ลงมาได้เลย ท่านผู้ชมครับความจริงแล้วท่าเนี่ยท่า Earthquake นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปแทนท่าอีกท่าหนึ่งตอนยิม8นะครับ ซึ่งเป็นท่าโกงประจำเมืองนะครับ เป็นท่าที่ ลิซาดอนสามารถปราบจุด จตุรเทพวัตถุได้ครับ ก็คือท่า Dragon Claw นั่นเองครับ <coughs> ต่อไปครับ เลย อะไรติดคอ ผมไม่ได้ป่วยเป็นโควิดนะ สลีมันติดคอ จากโปเกมอนเยอะชิบหาย ผมไม่ได้ป่วยเป็นโควิดนะครับ ผมเป็นปกตินะครับ แต่ว่าแค่ มีเสลดติดคอนะครับ พูดเยอะไม่ได้เท่าไหร่ โอ้ย ทำไมช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าผมเงียบๆไปมั้งครับเสลดติดคอ มันจะพูดเยอะแบบว่าไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับเดี๋ยวก็ไออีกครับมันรำคาญ แล้วมันเดี๋ยวได้แม็กรีเพล เดี๋ยวจะละเจอของโกละ แม็กรีเพลฉีดซะ ไม่เจอโปเกมอนสักที259มันผมจำไม่ได้ความสามารถของอันนี้ เฟลโฟเวอร์น่าจะตาย เคตาย อันนี้วิแท็กตาย อันนี้วีแท็กตาย ไม่ตายเว้ยมันติดชอยแบน <laughs> ภาคนี้ครับเทรนเนอร์ฝั่งตรงข้ามครับสามารถติดเทียมได้นะครับ บอกเลยว่าโคตรดีครับ โฟกัสแบน ใช่หรือเปล่ากดวิแท็กไป มั้ง สงสัยไอเทมนี่มันเป็นไอเทมสำหรับติดโปเกมอนผมจะต้องเอาไปเก็บละ ต้องทองมาให้หมดเอาไปเก็บซะละ ต้องเก็บ EP แชร์ด้วยเปลืองกระเป๋า เอาตรงๆว่าเปิดพื้นที่มาก Thunderstone น่าจะ Earthquake ตายมั้งลองดูลองดูเออตายตาย อันนี้วีแท็กตายเนาะ นี่วีแท็กนะครับ นี่วีแท็กเออเห็นไหมตีโปเกมอนแบบนั้นปกติมันก็ตีได้ครับ แต่ไอ้พวกที่มันไม่ตายภายในทีเดียวก็คือติดมันติด Focus Blast มันก็ใช้ มันก็ติด Focus Band มันก็ Focus Sand นะครับทำให้มัน คือ HP เหลือ1เมื่อถูก one hit KO นะครับ One hit KO ก็คือการตีทีเดียวตายเนี่ยเนี่ยอย่างนี้จะต้องผมวิ่งแข่งเนี่ยทีเดียวตายทีเดียวตายเนี่ย ว้าว การต่อสู้สอง เฮ้ย ไปแล้ว HF 13เซิร์ฟ โอ้ยจาม ฝุ่นแตะจมูกชิบหายเลย เซิร์ฟแต่ถ้าออเดอร์ไป จัดไป Quick Attack จัดไปด้วยถ้า Quick Attack ต่อครับ น่าจะมีคาเวลด้วยนะ ก็นี่ไงสีทองของนี้เนาะ สีนี้กับนี้ วิชีแล้วนี่ เอ้ามีสามท่า starter เดี๋ยวผมจะมีมั่งนะเดี๋ยวเราได้ท่าไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องได้ท่าไฟจริงๆเนี่ย เซิร์ฟนะครับ ได้มาละ โอเคนะ Quick Attack นะไปเลย Quick Attack ไปนะครับ น้องแบบหมดไปหมดโอเคเดี๋ยวผมจะไปปิด part ตอนตียิมนะครับ ขอไปเมืองล่าสุดให้ได้ก่อนเนาะ ผมว่าคงไม่นานเท่าไหร่หรอก part นี้น่าจะสั้นๆเร็วๆดีเร็วๆผม speed คูณ8นะครับต่อ1 speed นะครับ แล้วเมื่อกี้อาจจะเดินไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ แต่ผมนับว่ามันเร็วใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบครับเดี๋ยวผมขอ save ไว้ก่อนเลยกันเนาะ ไม่ต้อง save หรอก เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแบบหมดก่อนผมก็อัดใหม่ได้ โอเคถ้างั้นผมขอปิด part ไว้แต่เพียงเท่านี้เลยกันเนาะ เดี๋ยวผมจะ warp ไปที่เมืองยิมโลดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ แบบมันจะหมดทุกทีเลยค่ะเอ้ย ตอนนั้นกูอัดแบตไว้เหลือไม่ใช่หรอวะ80ละ อะไรวะสู้นักหนาชิบหายเลย เอ้ยเดี๋ยวปิด part ไว้ตอนเมืองแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปจับตรงนี้ เดี๋ยวอาจจะแบบว่าไปถึงเมืองที่มันมีธาตุไฟได้ก่อนเนาะ โอเคไปนั่นไง เลนนะอย่าเพิ่งท้าสู้กัน ท้าสู้อีกคลิปหายเลย ปีแขกนะครับ ผมต้องใช้เวลาให้ได้เร็วที่สุดที่ผมจะทำให้ได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องมานั่งหัดใหม่นะ มาเลยผ่านไม่ได้นะครับโอเคนะ โอเคนะ โอเคนะ เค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 เร็ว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  เร็วอย่าเพิ่งติดชาร์ลิซาดอนเออ เร็ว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  ลิซาดอน เร็วดิแบตจะหมดนะเว้ยไอสัตว์พีพีหมดอีก มึงอย่า protect ได้ไหมมึงอย่ายื้อ turn กู โอ้ยก็อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม โอ้ย โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวพอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย